ขึ้นไปเลยโอ้อย่างนั้นเหรอลูกอ๋อ ช่วยด้วย อ๋อช่วยด้วย ช่วยด้วยเอาไปเลย กีทาพล มากินข้าวไหม อาจีตื่นไป บางคน คอยถึงบอกว่ามันมีลบกับมีบวก มันจะมีอยู่สองอย่าง มันจะมีสองอย่างถ้าเราดีเกินไปก็ไม่ได้ เพชรดึงขาพลอย เช่าไปบายบายโอ้เข้าไปบายบาย ก็ต้องเข้ามาดอกบายบายหลานสินอนลุงบิด เข้ามากับเข้ามาตอนนี้เขาว่าในนอนนี่ เขามากวนเขาเนี่ย หลานนอนบ่อิ่ม มื้อนี้หลานจะ ไปกับอีพ่อกับอีแม่ได้มื้อนี้ สิไปล้ำได้มื้อนี้ สิไปนวด ไผ หมอนวดอยู่ไสมานวดให้แม่แน่ หมอนวดอยู่โน้นตุนมีบ่จ๋า น้องเพชรเจ็บค่ะจ๋า ทำไมลูก โอ้โหดึงตุ๊บอย่างนี้แล้วมันเป็นไงไหม
นี่มันได้หนักดัก
โอ้ดากดากโอ้ยไหนนี่เห็นว่ายกจังสีพี่น้องไหนเป็นยังไงลูกไหนยายดูสิ ไหนดู ดู ยายหน่อย จ้าโอ้เพชรตายแล้วเพชรตายแล้วโอ้ เรียกคุณหมอเรียกคุณหมอมาเรียกคุณหมอมาวิวอวิวอเร็ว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  วิวอวิวอ วิวอหน่อยลูกวิวอหน่อย วิวอหน่อยแล้วยายเก็บถ้วยก่อน จงภูมิใจเถิดที่เกิดเป็นไทย เป็นทาสใคร และมีน้ำใจล้นปริม